ขออนุญาตนะครับบันทึกภาพเพื่อความทรงจำนะครับลำดับต่อไปนะจากท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองอิเฒ่า ท่านเจษฎานามโสนะครับ มอบกำลังใจให้กับ ทีมงานนะครับถือว่าเป็นทีมงานโอ้สุดยอดเป็นว่าสุดยอดเลยว่าจันสุดยอดอีหลี มีแต่ผู้คักๆเต้นงามเต้นดีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงขออนุญาตเลยครับขออนุญาตทุกท่านนะครับบันทึกภาพนะครับขออนุญาตด้วยความเคารพนะครับ ครับหลังจากเสร็จนี้แล้วท่านก็จะไปดูปัญหาความเดือดร้อนของ พี่น้องชาวตำบลหนองเท่าโดยเฉพาะหมู่ 3 หมู่ 6 นะครับ ท่านจะไปดู ที่ห้วยกุดวังไซนะครับ